ลูก ได้มีโอกาสไปทำบุญที่วัดตั้งแต่ปี 28 ทำบุญซื้อที่ดินกับคุณยาย จนเมื่อไปอยู่ที่ญี่ปุ่น ก็ทอดกฐินศูนย์ปฏิบัติธรรมโตเกียว สร้างและบอกบุญพระธรรมกายประจำตัวและลานธรรม สร้างวิหารหลวงปู่ สร้างวิหารคุณยาย บุญจุดไฟแก้วสลายร่างคุณยาย บุญถวายภัตตาหารพระ 30,000 วัด และได้ทำบุญทุกบุญกับศูนย์โอซาก้า และที่วัดพระธรรมกายไม่เคยขาดเลยค่ะ ตั้งแต่ปี 18 ลูกได้ทำงานขายสุรา แล้วก็ดื่มเองด้วย
อ๋อ
ทั้งขายทั้งดื่ม เคยคิดอยากจะเลิกขายแต่ก็ยังเสียดายรายได้ จนกระทั่งปี 45 จึงตัดสินใจเลิกเด็ดขาดเพราะได้มาฟังคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เห็นไหมว่าทุกคนมีเชื้อแห่งความดีอยู่เนี่ยอยากจะทำความดี แต่ไม่มีใครแนะนำเนี่ยมันก็ ขาดกำลังใจดีชั่วรู้หมดแต่ว่าอดไม่ได้
ครับ
จะมีกำลังใจเมื่อ พระสอน เณรสอน หรือผู้รู้ที่สอน คุณแม่ของลูกเกิดที่ประเทศลาวแล้วก็ย้ายมาอยู่ประเทศไทยเมื่ออายุ15 ปีเพื่อค้าขาย ส่วนคุณพ่อของลูกเป็นคนพม่า เป็นพ่อค้าพลอย โอ้โห อินโดจีนเลยนะ
ครับ
อินโดไชน่า
ครับ
มาพบกับคุณแม่ที่เมืองไทยอ๋อ เกิดที่ลาว
ครับ
พ่อพม่า
ครับ
แล้วก็มาพบที่เมืองไทย
ครับ
ก็ได้แต่งงานกันจนมีลูก7 คน
อ๋อ
คนโตเป็นผู้หญิงตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นคนที่2เสียชีวิตคนที่3เป็นผู้หญิงคนที่4คือตัวลูกเองคนที่5เสียชีวิตด้วยโรคมาลาเรียคนที่6คุณแม่หกล้มแท้งไปคนที่7ถูกผลักตกน้ำตาย
อ๋อ
ปัจจุบันยังมีชีวิตเหลือเพียง3คนซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งสิ้น
ครับ
คือพี่สาวคนโตคนที่3พี่สาวคนที่3และตัวลูกค่ะ
โอ้
หลังจากลูกจะเป็นโรคมาลาเรียเสียชีวิตตอนอายุ6 ขวบ ซึ่งสมัยก่อนชาวบ้านยังไม่รู้เป็นโรคอะไรคิดอย่างเดียวว่าผีเข้า
ครับ
ก็เลยเอาน้ำมนต์มาประพรมใส่ตัวของน้อง
อ๋อ
น้องก็เลยยิ่งสั่นมากขึ้น ทนความหนาวไม่ไหวจึงเสียชีวิต จากเหตุการณ์นี้ทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจมากเพราะคุณพ่อคุณแม่รักลูกชายมากกว่าลูกสาว
ครับ
คุณแม่เสียใจมากบอกว่าบุญไม่ช่วย จึงบันดาลโทสะเอามือกวาดพระบนหิ้งที่บูชาตกลงมาที่พื้น เวลาหงุดหงิดจะไปโทษพระนะ
อ๋อ ครับ
ดู ถ้าจะกวาดทิ้งเมื่อไหร่ก็ให้บอกก่อน
ครับ
เอามาถวายทั้งหมดเรื่อง
ครับ
ส่วนพ่อเสียใจมากจึงดื่มเหล้าแทบทุกวัน วันไหนที่พ่อเอาของไปขายได้เงินมาก็จะเอาเงินไปซื้อเหล้าหมด แต่ไม่ได้เงินมาไปซื้อเหล้าหมดเลย ไม่ได้มาเลี้ยงครอบครัว พอเมาก็กลับเข้าบ้าน แม่เห็นก็โมโหมาก จึงใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่ง ไปซื้อเหล้าขาวมา
โอ้
แล้วก็กรอกเหล้าพ่อ ในขณะที่พ่อกำลังเมาของเดิมไปแล้วเจอเหล้าขาวจนพ่อสำลักหายใจแทบไม่ทัน
อ๋อ โอ้
แม่จะทำอย่างนี้อยู่เป็นประจำ
อ๋อ
คือเมามาแล้วแล้วก็กรอกซ้ำ ทำบุญทุกครั้งแม่คงจะอธิษฐานจิตให้ได้ลูกชายเพราะหลังจากน้องชายที่เป็นมาลาเรียเสียชีวิตได้4 ปีคุณแม่ก็ท้องแล้วก็ได้ลูกเป็นผู้ชาย พ่อกับแม่ดีใจมากพอน้องชายคนนี้เกิดมาพ่อก็เลยเลิกดื่มเหล้า แม่รักลูกชายคนนี้มาก แต่ในขณะเดียวกันก็โมโหร้ายกับลูกสาว โอ้โห มักจะตีลูกกับพี่สาวคนที่สามด้วยวิธีการแปลกๆ อย่าไปตีลูกอย่างนี้นะ โดยเฉพาะพี่สาวคนที่สามจะถูกแม่จับมัดแขนไพล่หลังด้วยเชือก แล้วเอาพลิกลนไฟ
อ้าย
ใส่หน้า
อ้าย
พี่สาวจะได้จามเพราะสำลักควันพริก
โอ้ย
แก้หวัด
โอ้ย
ส่วนตัวลูกเองแม่จะเอา อ่านตามที่เขาเขียนนะ
ครับ
แม่จะเอา มือฝรั่ง เท้าถีบหน้า
โอ้
และตบหูสองข้างพร้อมกัน
โอ้
และวิธีอื่นๆอีกสารพัด ลูกนี่น้อยใจมากเลย จึงขอแม่ไปอยู่ที่ลาว พอแม่ไปลูกก็ดีใจเพราะจะได้ไปจากแม่สักที พอไปอยู่เวียงจันทน์ก็แต่งงานกับชาวลาวมีลูกด้วยกัน2 คน ในระหว่างนั้นน้องชายคนเล็กของลูกซึ่งมีอายุเพียง6 ขวบก็ถูกผลักตกน้ำจนเสียชีวิต
อ๋อ
พอน้องชายเสียชีวิตพ่อก็เลยกลับมาดื่มเหล้าอีก
เออ
เสียใจ ดื่มทุกวันจนกระทั่งป่วยแล้วก็เสียชีวิตในปี 13 ลูกตัดสินใจแยกทางกับสามีชาวลาวแล้วก็มาแต่งงานครั้งที่2กับชาวญี่ปุ่น มีลูกด้วยกันอีก1 คน แต่ตอนนี้ แยกทางกับชาวญี่ปุ่นแล้วค่ะ แม้แม่จะเป็นคนเจ้าโทสะแต่ก็ชอบทำบุญใส่บาตรทุกเช้า ทำปิ่นโตถวายพระทั้งเช้าและเพล ใครจะบวชคุณแม่ก็จะบวชให้ เป็นเจ้าภาพทอดกฐินตอนเข้าพรรษา แม่จะซื้อปลาดุกปลาช่อนมาขังไว้ เวลาจะทำอาหารถวายพระก็จะฆ่าปลา บางครั้งก็ฆ่าเองบางครั้งก็สั่งให้ลูกๆฆ่า แม่เลี้ยงหมูเพื่อขายด้วย แม่เป็นอัมพาตพูดไม่ได้เป็นเวลา19 ปี
โอ้
จึงก็ได้พี่สาวคนที่สามคอยดูแลคนที่แม่เอาพริกหล่นไฟ จนแม่เสียชีวิตเมื่ออายุ86 ปี พ่อแม่ของลูกตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนคะ บุญทุกบุญที่ลูกทำไปให้ท่านได้รับไหมคะ พ่อแม่ทำกรรมอะไรมาจึงต้องเสียลูกทั้ง4 คน พี่สาวคนที่สามมีกรรมอะไรร่วมกับคุณแม่หรือเปล่าคะจึงเป็นลูกคนเดียวที่ต้องดูแลแม่ตอนเป็นอัมพาตถึง19 ปี ลูกกับพี่สาวทั้งสองแม้จะเป็นพี่น้องก็ไม่ค่อยรักกันพูดกันไม่กี่คำก็ทะเลาะกัน ลูกอยากจะรักกันเป็นพี่น้องกันหรือเป็นเพราะเราทำกรรมอะไรร่วมกันมา ก็ไม่ใช่อะไร เจ้าโทสะกันทั้งนั้น ข้ามชาติ ลอง เมื่อเจอกันแล้ว ก็ทะเลาะกัน คือเอาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมาพูดคือประโยคเนี่ยไม่ได้คัด คือไม่ได้เรียบเรียงประโยคหรือถ้อยคำ ดีๆเอามาพูด ไปเอาประโยคไอ้ที่ฟังแล้วหงุดหงิด พูดกัน ซึ่งถ้าพูดดีๆกันแล้วแล้วก็ มันทะเลาะกันไหม
ทะเลาะ
ถ้าต่างคนต่างพูดดีกันนี่ทะเลาะกันไหม
ไม่ทะเลาะครับ
มันก็จะดีกัน ก็แค่นั้นเองแหละ จริงๆนี่นะเราเป็นพี่น้องกันเนี่ย เราดื่มน้ำนมจากเต้าเดียวกันของแม่เนี่ย ก็ควรจะคิดตรงนี้ดีเถอะ จะมาทะเลาะกันทำไม รักกันไว้เถิด ถ้าสมมติว่าเราไปห้ามพี่เขาไม่ได้เพราะเขาเป็นพี่ ให้พูดดีๆเนี่ยไม่ได้ เราก็ห้ามใจของเราอย่าไปโกรธเขา แล้วก็ เราปรับวิธีการใหม่ เราได้ทดลองพูดคำไม่ดีมาแล้วเนี่ย ผลก็คือทะเลาะกัน เราลองเปลี่ยนวิธีการใหม่ดิเอาคำพูดดีๆเนี่ยซึ่งเป็นของฟรีเลยเนี่ยนะ เอามาเรียบเรียงประโยคให้ดีๆแล้วพูด อย่าให้ตกภาษาไทยนะเอาพูดให้ดีๆนะคัดมา เดี๋ยวบรรยากาศจะเปลี่ยนไปเลย เมื่อเราปรับที่เขาไม่ได้เราก็ต้องปรับที่ตัวของเรานะลูกนะ ตัวลูกเองแต่งงานมา2 ครั้งก็ต้องแยกทั้ง2 ครั้ง เกิดจากอะไร ก็ถ้าพูดถึงกรรมก็เป็นกรรมเจ้าชู้จากในอดีต ทางในปัจจุบันก็คือก็ไม่พูดดีๆก็หากันแหละ และชาติต่อไปเนี่ยทำอย่างไรเนี่ย ถึงจะ ไม่แยกทาง คือแต่งงานแล้วไม่แยกมันก็มีสองวิธีนะลุงนะ ถ้าไม่อยากจะแยกทางคือหนึ่งอยู่เป็นพรหมจรรย์
ครับ <laughs>
ถ้าเราไม่ต้องแต่งงานนี่เราก็ไม่ต้องแยกทางกับใคร
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
อันนี้ง่ายที่สุดเลย
ครับ
อย่างอื่นเราไม่ต้องไปนึกอะไร
ครับ
ถ้าไม่อยากแยกก็ไปอยากไปแต่งแล้วก็หมดเรื่อง
ครับ
ก็ นั่งหลับตาทำภาวนากันไปก็แค่นั้นเองแหละเอาเรามาดูบุพกรรมพ่อแม่ พ่อตายอย่าลืมพ่อดื่มเหล้ามากจำได้ไหม ใจเศร้าหมองมาก มีคตินิมิตดำมืด ละโลกแล้วก็ดิ่งไปในมหานรกขุมห้าทันที มีกายผอมดำใหญ่ปานภูเขา นอนหงายอยู่ เพราะกรรมดื่มสุราเป็นอาจินกรรมเป็นหลัก ก็ถูกนายนิรยาบาลกำลังกรอกน้ำกรดสีดำอยู่ มีความทุกข์ทรมานมาก จะต้องอยู่ในมหานรกนี้อีกยาวนาน บุญที่อุทิศไปให้จึงยังไม่ได้รับ แต่ก็ไปคอยอยู่ที่ยมโลก ต้องใช้วิธีพิเศษคือปฏิบัติธรรม ได้เข้าถึงพระธรรมกาย แล้วก็ไปช่วยแบบคุณยายอาจารย์ละจ้า แม่ตายอายุ86ปี ตายแล้วไปเกิดเป็นเวมานิกเปรต
อ๋อ ครับ
เพราะก่อนตายเห็นกรรมนิมิต มีทั้งบุญและบาปที่ตัวทำ เห็นเป็นภาพ เช่นทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์และก็เข้าวัดทำบุญเป็นต้น ตอนนี้มีสภาพดังนี้คือ กลางวันเป็นอากาศเทวดา มีวิมานอยู่ในอากาศเป็นเงิน
ครับ
ตอนกลางคืนเป็นเปรต
โอ้
มีลักษณะผอมดำแห้งสูงใหญ่ และถูกไฟเผาลุกโชนทั้งตัว
โอ้
เพราะมักโกรธเจ้าโทสะ แล้วก็มีฝนมีด ดาบ
ครับ
ตกลงมาใส่ ทุกข์ทรมานมากเพราะกรรมปาณาติบาต
ครับ
กรรมที่เขาวัดทำบุญก็เป็นอากาศเทวา ตอนกลางวัน ตอนกลางคืนเป็นเปรตเพราะบาปที่ตัวทำได้รับบุญที่ลูกอุทิศให้ ก็ทำให้ ชีวิตการเป็นเวมานิกเปรตเนี่ยสั้นลงมา เหตุที่พ่อแม่เสียลูกทั้งสี่คนก็เพราะเป็นกรรมในอดีตที่ทั้งพ่อและแม่ เคยเกิดเป็นสามีภรรยากันในครอบครัวทำเกษตรกรรม ท่านทั้งสองได้เลี้ยงเป็ดไก่ มักจะเลี้ยงตัวเมียเอาไว้เอาไข่ ส่วนตัวผู้น่ะขาย ให้เขาเอาไปฆ่าและฆ่ากินเองด้วย
โอ้
ทำให้ไม่มีลูกชาย
ครับ
และกรรมนี้ก็ไปดึงดูดเอาลูกที่มีกรรมปาณาติบาตเหมือนกันมาเกิด
ครับ
จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว
โอ้
พี่สาวคนที่สามที่ต้องดูแลแม่ที่เป็นอัมพาต19 ปีก็เพราะ รักแม่น่ะ และก็เป็นคุณธรรมของลูกด้วย พี่สาวคนที่สามเคยเกิดเป็นลูกของแม่ในชาติอดีต เมื่อพ่อตาย แม่ก็มีสามีใหม่ ซึ่งต่อมาตัวก็เติบโตเป็นสาวสะพรั่ง ทำให้พ่อเลี้ยงมีความคิดอยากได้เป็นภรรยา
อ๋อ
จึงปล้ำลูกเลี้ยงจนสำเร็จเสร็จสมอารมณ์หมาย อย่างนี้บ่อยๆกระทั่งแม่รู้ แม่ก็โกรธทั้งสองคน แต่โกรธลูกเป็นหลัก หาว่าลูกสาวเนี่ยให้ท่า เพราะสามีใหม่บอกกับแม่อย่างนั้น
อ๋อ
ลูกสาวก็เลยแค้น สามีใหม่หรือพ่อเลี้ยงมาก
ครับ
เพราะถูกแม่ทุบตี จนคิดอยากจะฆ่าพ่อเลี้ยง
อ๋อ
และผูกพยาบาทมาข้ามชาติ
ครับ
แต่ชาตินั้นยังไม่ได้ฆ่า แม่เป็นอัมพาตเพราะกรรมปาณาติบาต ทั้งอดีตและปัจจุบันตลอดจนเป็นคนมักโกรธเจ้าโทสะ ในอดีต แม้แต่บิดามารดาก็ยังเคยโดนแม่เนี่ย ด่าว่า
อ๋อ
กรรมนั้นยังทำให้แม่น่ะพูดไม่ได้ในชาตินี้ กลับเป็นอัมพาตด้วยเพราะปาณาติบาต